เฮ้ยตึงจังวะตึงจังวะพี่ยามันตึงจังวะ ตัวนี้เสร็จเรา
รู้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  เย็นใจเย็นพุทโธพุทโธ
เออลูกสี เป็นฉลามแค่โอย เป็นคนรวยแต่ฉันเป็นคนจน
Defy the rules and break the chains.
เธอนอนเสียแต่ฉันนั้นนอน เธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันมีเชื้อโจร
เธอขาวหน้าดมส่วนฉันคนหน้าดำ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้โห ด่านนี้ด้วย
Havoc shall run free and stir the world into chaos.
ปีเตอร์โป้เดี๋ยวเขาค่อยเอา คุยกับเขาดีกว่า คุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องคุยกับตัวเอง
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ส่วนพรุ่งนี้นะตอนทุ่มหนึ่งพี่มี stream ห้องแข่งนะครับน่าจะมา ทุ่มหนึ่งหกโมงไม่น่าจะมานะเพราะว่าติด stream ห้องแข่งนะครับ
ได้ปืนแล้ว
พรุ่งนี้เจอพี่ตอนทุ่มเลยนะครับ หกโมงไม่น่าจะมา เก็บเสียงวอร์มเสียงก่อน แต่ไอ้กล่องเนี่ยเออดีนะ แต่ไอ้เรือบินข้างบนอ่ะไม่ดีเลยเอามาทำไมวะ พลังงานชีวิตจัดเลย โดดไปหนึ่ง ว้ายสายมา
กิลคูลดาวอยู่
แม่งมาถึงเปิดกูข้อเลยนี่ คาตู คาตุ้งคาตุ้งคาตู คาตูเมียวอลด้วยปะ วอลใคร ว่าไม่โดน
เกมนี้ต้องได้ที่หนึ่งแล้ว
น่าจะยากอะสุ่มมา น่าจะยากระดับ แรงเลย ยิงกันอยู่บ้านชุบว่ะแก่จอน บ้านชุบบ้านชุบ จะดาวจะดาวร้อยกว่าแล้วกว่าเล่นได้ตัวนะตัว วิ่งเข้าไปหาแล้ววิ่งไปใต้ไปใต้ไปใต้ ไปใต้ที่ไปบน
ใจเย็นใจเย็น
ขอของหน่อย ไปที่คลังแสง ไปตรงนั้น
ไม่มั่นใจในเกาะเลย หยาดบางบาง
ฆ่าคนมันบาป
ไม่ใช่ค่าคนขับ อันนี้อันนี้ไม่ใช่คนนี้มันบอท สังฆังกรามาคัจฉามิ เฮ้ยเพื่อนเข้าวงฟ้าด้วยอย่างเอา
ผู้เล่นใหม่ครับ
ไม่ใหม่ครับเขาเล่นนานแล้ว
ช่วยด้วย
อยู่ไว้แก่ ไอ้แก่ถอย แม่งเฮ้ยไปคู่เลย จอยมีเหรียญเท่าไหร่วะนะรู้ปะ
เสียงลมดังตึงๆเลย เสียงปืนดังโป้งโป้งเลย
ใช่หรอ นะครับจอยพี่ไม่มีเหรียญน้อง
เสียงดังปิ้วปิ้วเลย
ใหม่ก็ขยันบักชี้ผ่าน อัพยังไงให้มันแย่กว่าเดิม เนาะว่าไหม เจ้าอัพมองใดดำให้มันดูแย่กว่าเดิมนี่น้องบ้าว
ไม่รู้ไม่ได้เล่นเกม
เล่น ดูพี่เล่นไปนี่แหละเราเล่นไม่ได้เกมนี้เป็นเกมที่แบบดุดันมาก
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
และเล่นเกมแล้ว
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวแม่ง
ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งแดง ว่ายังไงครับคุณพลเลย ออกกำลังกายเสร็จแล้วล่ะครับน้องบ่าว เห็นไอ้จุดเหลืองๆจุดแดงๆคิดว่าคนทุกทีเลยนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เอามาทำเพื่อ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เอ๊ะแกขึ้นที
มีคนจะเอาไม้เรียวฟาดลุง
ใครใคร ใครมันช่างกล้า ใครมันเหิมเกริมคุณบอกมาสิคุณเพ่ย ใครมันเหิมเกริม
ไปอ่านในกลุ่มค่ะ
เอ๊ะใครใคร
ห้าห้า
เด็กนี้มันห้าวเด็กนี้มันห้าว ประจรผมไม่เคยเอาเรื่องใช่ปะ ไม่ได้จับอ่ะ
เอ้ยมาแล้วคนดื้อ ไม่รู้รู้รู้
Double kill.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่รู้ไอเดทแน่เลยสภาพเนี้ยถ้ามันมา มันมายอมรับสวัยเลยนะยังไม่ได้ไปไหนเลย มึงนี่ไปไหนก็เกม
ใจเย็นใจเย็นพุทโธพุทโธ
Triple kill.
อย่าห้าวหลายน้องอย่าห้าวหลาย
ใช่ใช่เดชจะฟาดคุณลุง
ไอเดชเหรอ
เล่นแบบหย่อนหย่อนหน่อย
นี่เล่นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของฝีมือแล้วนะไม่อยากกระโชว์เลย ไอ้แก่กูจะดาวอย่างเงี้ย
ดีครับจาน
ดีจ้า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  โอ้วันนี้ที่แรกพี่จะซื้อไอ้เซนติงบไม่พอมีอยู่ เก้าสิบเอ็ม จบเลยจบจัด แบ็คขวาเรา
พบศัตรูแล้ว
ไปละละละ
Quadra kill.
เฮ้ยวอร์มก็แข่งโป๊แข่งเป๊แข่งปลากันจังวะ เห็นได้เนี่ยเจอไอ้วอร์มแข็งๆนี่กระสุนเบิดแล้วนี่ เจาะจนเบิด เจาะจนเบิดเลย น่าจะถอยลงล่างไปแล้ว อ่า จะถอยฉีกซ้ายไปแล้ว แล้ว ตีพี่โคตรตึงเลยปะ แยกกันเล่นด้วยซ้ายคนขวาคน แม่มาตึงซะจริงๆ เห็นแบบนี้พี่ก็อุ่นใจ แบบนี้พี่ก็แบบ ยิ้มรอ เฮ้ยคงไม่ได้ด้วย
Dominating.
ก็ยิงตัวไหนดาวไปวะ ก็ยิงตัวไหนดาวไปวะ ไอเนี่ยมองเป็นคนทุกทีเลยนะ ไม่แล้วเขาไปอยู่ทำอะไรตรงนั้นน่า อืม อืม ไม่กะคิว ดักเนินตัวหนึ่งว่ะไอ้คำจอมไปไหนวะนะ ป่าพี่ตัว
Team Wipeout.
มึงอย่ามาทรงตึงหลายเนาะ สู้ก็ได้ได้ในตึงๆ เสร็จเรา
Team Wipeout.
ตัวนี้เสร็จเรา ตัวเดียวแล้วไอ้ไข่จอน
Team Wipeout.
เฮ้ยตึงจังวะตึงจังวะพี่ยามันตึงจังวะ ขายเมสซี่ซื้อซาร่าส้มแล้ว อุ้ยตึงเกินไปละใช่ไหม เล่นแบบนี้ตึงเกินไปละ ตึงแบบนี้ไม่ไหว
ข้างซ้ายไม่ติด ติดแค่ข้างขวา
ใส่ ถอดใส่เข้าไปในฝักมันแล้วก็ถอดมาใหม่
ท่วมท้นอยู่หน้าบ้าน
I stand as a guardian against chaos.